สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงเลียงกุ้งสดนะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปน้ำต้มหัวกุ้งที่เราแกะเปลือกกุ้งเอาไว้แล้วนะคะ ตามด้วยเครื่องแกงเลียง วันนี้เราจะใช้การปั่นไม่ได้ตำนะคะ เพราะมันเช้ามาก เสร็จแล้วเราจะเติมฟักทองลงไป อันนี้มันสุกยากเราจะต้องใส่มันลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยเห็ดต่างๆที่เรามีหรือผักอะไรก็ได้ ที่เรามีในตู้เย็นหรือที่เราชอบ ตามด้วยบวบ วันนี้เราจะใช้เป็นบวบเหลี่ยมนะคะ อ่า เมื่อผักเราสุกได้ที่แล้วเราจะเติมกุ้ง วันนี้เราใช้กุ้งแชบ๊วยทะเล เมื่อทุกอย่างสุกเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะเติมผักอีตู่ลงไป หรือใบแมงลัก เมื่อใส่ลงไปแล้วเราก็พร้อมตักเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ เพราะว่ามันสุกง่ายและกลิ่นจะหอมมาก ใส่เฉพาะจำนวนที่เราจะการจะทานนะคะ นี่เป็นหน้าตาเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอให้อร่อยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ